ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม เหอต้าจอวินหน้าไม่อาย บริษัทดำเนินการอย่างรวดเร็วผ่านไปไม่นานหลี่ซ่งหวาก็ผนวกบริษัทผลิตแอนิเมชันเข้าสู่ระบบของสตาร์ไลท์หลังจากซื้อกิจการสำเร็จก็เริ่มผลิตสแลมดังฉบับแอนิเมชันเป็นในทันทีบนบลูสตาร์ซึ่งมีเทคโนโลยีล้ำสมัยจึงผลิตผลงานได้รวดเร็วกว่าบนโลกอย่างเห็นได้ชัดแทบทุกครั้งที่หลินเยวียนส่งมอบโครงเรื่องบางส่วนไปให้ทางนั้นจะสามารถผลิตเนื้อหาของแอนิเมชันบางส่วนเสร็จสิ้นอีกทั้งประสิทธิภาพที่ได้ก็ยังทำให้หลินเยวียนพอใจมากอีกด้วยนี่คือข้อดีของแขนงเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าแน่นอนว่านี่ก็เป็นความดีความชอบของพนักงานซึ่งทำงานล่วงเวลาราวกับได้รับการกระตุ้นจากโบนัสที่ประธานกรรมการสัญญาไว้ทุกคนพบพรสวรรค์ในการนอนดึกและลุยงานตลอดทั้งคืน สตาร์ไลท์ทำงานว่องไวปู้ลั่วกลับทำงานว่องไวยิ่งกว่าดูเหมือนนะว่าจะมีความตั้งใจในการช่วงชิงโอกาสขณะที่โลกภายนอกยังคงพูดคุยกันว่าอิงจือจะสร้างการ์ตูนหัวใจบาสเกตบอลซึ่งเปิดตัวโดยปู้ลั่วการ์ตูนก็กำลังจะออกฉายอย่างเป็นทางการบนเว็บไซต์แอนิเมชันซึ่งปู้ลั่วถือหุ้นในที่สุดผลงานซึ่งเหอต้าจอวินขัดเกลามาตลอดหลายปีก็ได้รับการเผยแพร่สู่สายตาสาธารณชน จะแข่งกับฉันนายน่ะยังไม่ถึงขั้นใครบอกว่าตัวเตี้ยแล้วเล่นบาสเกตบอลไม่ได้คนตัวสูงอย่างพวกนายจะขวางฉันได้หรือเด็กหนุ่มรูปร่างเล็กหลบหลีกคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วประหนึ่งลำแสงผ่านคู่แข่งและเลย์อัพได้สำเร็จและนี่เป็นเพียงไคลแม็กซ์แรกในตอนเปิดเรื่องของแอนิเมชันตัวละครสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนและหลังจากนั้นก็อวดฝีมืออย่างไม่ลดละ สะใจมากผู้ชมตกใจจนสติแตกแอนิเมชันเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของนักบาสเกตบอลเปี่ยมพรสวรรค์ซึ่งเข้าร่วมทีมบาสเกตบอลโรงเรียนแม้ว่าเขาจะเป็นนักเรียนมัธยมต้นซึ่งยังไม่พัฒนาส่วนสูงแต่เขากลับเข้าร่วมทีมมัธยมปลายและใช้ทักษะอันน่าทึ่งของเขานำทีมซึ่งมีอันดับต่ำเตี้ยเรี่ยดินเอาชนะโรงเรียนอื่นๆเดิมทีพ่อของเด็กหนุ่มคนนี้เคยเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพระดับแนวหน้าทว่าเส้นทางอาชีพของเขาจำต้องสิ้นสุดลงเนื่องจากข้อกล่าวหาอันเป็นเท็จของคู่แข่งดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงอยู่บ้านและปลูกฝังลูกชายที่มีพรสวรรค์เท่านั้น ดูจบในรวดเดียวเรื่องราวน่าตื่นเต้นเป็นที่สุดเมื่อความลึกลับถูกเปิดเผยการ์ตูนเรื่องหัวใจบาสเกตบอลก็ปรากฏบนปู้ลั่วเช่นกันการพูดคุยกระจายไปทุกแห่งหนในชั่วลัดนิ้วมือและแฟนคลับของเหอต้าจอวินก็ตื่นเต้นยิ่งกว่าใคร สนุกมากเลยใครบอกว่าตัวเตี้ยแล้วเล่นบาสเกตบอลไม่ได้ประโยคนี้โดนใจผมมากทั้งที่ตัวเอกเป็นนักเรียนม.ต้นส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบด้วยซ้ำแต่กลับเอาชนะนักเรียนม.ปลายได้สนุกยิ่งกว่าเพลิงบาสเกตบอลในตอนนั้นซะอีก เหอต้าจอวินสุดยอดจริงๆเพลงประกอบก็สุดยอดทั้งโครงเรื่องสายเส้นเพลงประกอบยอดเยี่ยมไปซะทุกอย่างพ่อของตัวเอกน่าจะเก่งมากไม่งั้นไม่มีทางเลี้ยงลูกให้ออกมาอัจฉริยะขนาดนี้หรอกอยากเห็นตอนพ่อออกโรงเองเลยสมศักดิ์ศรีผลงานที่เหอต้าจอวินขัดเกลามานานหลายปีคาดหวังมากจริงๆ ต้าจอวินชนะแล้วอิงจือจบเห่แล้วทีนี้ต่อให้เขาเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในวงการการ์ตูนแล้วยังไงถ้าแข่งเรื่องการ์ตูนบาสเกตบอลไม่มีใครสู้เหอต้าจอวินได้หรอกเจอแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าไปก็จอดทุกคนไม่ได้ดูแอนิเมชันกีฬาที่มันสะใจแบบนี้มานานแล้วสมแล้วที่ต้าจอวินเป็นอันดับหนึ่งในวงการแอนิเมชันกีฬา บนปู้ลั่วผู้คนต่างส่งเสียงชื่นชมเหอต้าจอวินออกแบบทั้งจังหวะและความสะใจไว้อย่างลงตัวกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชมมากมายถึงแม้จะมีข้อบกพร่องด้านการถ่ายทอดรูปแบบตัวละครที่ไม่ลึกซึ้งมากพอและตัวเอกก็ทรงพลังผิดมนุษย์มนาแต่ทุกคนต่างสนุกสุดเหวี่ยงกับเรื่องราวเพราะฉะนั้นจุดบกพร่องเพียงเล็กน้อยจึงไม่อาจบดบังจุดแข็งโดยรวมแล้วนับว่าเป็นแอนิเมชันที่ยอดเยี่ยมมาก อีกด้านหนึ่งแฟนคลับส่วนหนึ่งของอิงจือก็กดเข้าไปยังแอนิเมชันเรื่องนี้ปรากฏว่าดูไปเรื่อยๆแฟนคลับของอิงจือกลับรู้สึกถึงความผิดปกติขึ้นมาทันใด ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นเร้าใจแอนิเมชันเรื่องนี้แต่เพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยบางอย่างจากผลงานเรื่องนี้ แม่เจ้าโวยภูมิหลังของตัวเอกคือ setting ของเจ้าชายลูกสักหลาดหรอกเหรอ ให้ตายเถอะเป็นแบบที่พวกคุณพูดจริงด้วยฉันก็ว่าทำไมถึงรู้สึกเดจาวูแรงมาก เปิดเรื่องมาหลงหมาก็เข้าร่วมทีมมัธยมปลายหลงหมามีพ่อที่ปลดเกษียณแล้วแต่มีพลังอำนาจมากหลงหมาไม่สูงหลงหมาชอบพูดว่านายน่ะยังอีกไกลตัวเอกนี้ชอบพูดว่านายน่ะยังไม่ถึงขั้นมาคิดคิดดูแล้วนี่มันไม่ใช่บทพูดเดียวกันหรอกหรือ เหอต้าจอวินหน้าไม่อายเอาซะเลยแบบนี้ก็ลอกเจ้าชายลูกสักหลาดมานะสิเขาแค่เปลี่ยนประเภทกีฬาจากเทนนิสเป็นบาสเกตบอลเท่านั้นเอง ประเด็นอยู่ที่ลอกการบ้านคนอื่นมาแต่ก็ลอกได้ไม่ดี ยังไม่ต้องพูดถึง setting ที่คล้ายคลึงกันตัวละครนี้เทียบเจ้าชายลูกสักหลาดไม่ติดเลยสักนิดหลังจากตอนที่สามเป็นต้นไปมีแต่การอวดพลังของตัวเอกคนเดียวพลังก็เกินจริงไปอีก อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวแฟนคลับของอิงจือโมโหตัวละครนี้ยิ่งดูยิ่งเหมือนเวอร์ชั่นจำลองของหลงมาจากเจ้าชายลูกสักหลาดนึกไม่ถึงว่าเหอต้าจอวินจะน่าไม่อายได้ถึงขั้นนี้ ทันใดนั้นแฟนคลับของเหอต้าจอวินก็ไม่พอใจขึ้นมาอะไรกันเห็นฝั่งเราโด่งดังขึ้นมาเลยลุกขึ้นสู้แบบหมาจนตรอกงั้นหรือ ทำไมถึงอิจฉาได้ขนาดนั้นนะคนที่บอกว่าต้าจอวินลอกเจ้าชายลูกสักหลาดก็กล้าเกินไปหรือเปล่าขอร้องและไปทำความเข้าใจก่อนว่าเทนนิสกับบาสเกตบอลเป็นกีฬาคนละประเภทกันตัวเอกในการ์ตูนกีฬาก็เป็น setting เด็กหนุ่มเปี่ยมพรสวรรค์กันทั้งนั้นไม่ใช่หรือไง มีแค่พวกคุณที่ใช้ได้ว่างั้นตัวละครจากเพลิงบาสเกตบอลของต้าจอวินในระยะแรกก็มีพรสวรรค์เหมือนกันงั้นผมพูดบ้างได้ไหมว่าอิงจือลอกต้าจอวินมา ตัวเอกในแอนิเมชันกีฬาก็สไตล์นี้กันหมดพวกคุณเคยดูแอนิเมชันกีฬากันบ้างหรือเปล่า อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวทั้งสองฝั่งทะเลาะกันอีกแล้วและขณะที่ทั้งสองฝั่งทะเลาะกันอยู่นั้นหัวข้อสนทนาเกี่ยวกับหัวใจบาสเกตบอลกลับทะยานสูงขึ้นเรื่อยๆกระแสยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ในขณะนั้นเองจู่ๆเหอต้าจอวินก็โพสต์ข้อความเมื่อมีชื่อเสียงย่อมกลายเป็นประเด็นถกเถียงก่อนอื่นผมต้องบอกว่าหัวใจบาสเกตบอลเป็นโปรเจกต์ที่ผมเริ่มต้นเมื่อสิบปีก่อนเมื่อสิบปีก่อนผมยังไม่รู้เลยว่าอิงงอจือเป็นใครดังนั้นจึงไม่มีคำถามเกี่ยวกับการอ้างอิงและการลอกเลียนยิ่งไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเรื่องที่บาสเกตบอลและเทนนิสเป็นกีฬาที่แตกต่างกันมากสุดท้ายแล้วมักจะมีคนจมอยู่กับชื่อเสียงจอมปลอมสมญานามบุคคลอันดับหนึ่งของวงการการ์ตูนกีฬานำแฟนคลับมาสู้โดยไม่เลือกราและดูน่าเกลียดเกินไปสักหน่อยปกติแล้วผมไม่แยแสกับชื่อเสียงจอมปลอมเหล่านี้แต่เมื่อมีบางคนใช้สิ่งนี้ทำให้ผลงานของผมเสื่อมเสียผมก็ไม่อาจอดทนอดกลั้นกลับเรื่องนี้ได้อีกต่อไปผมอยากบอกกับแฟนคลับของคนบางคนว่าโปรดอย่าเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการทำให้คู่แข่งของคุณเสื่อมเสียเลยนักเขียนการ์ตูนคืออาชีพที่ยกผลงานมาคุยกันการมุ่งความสนใจไปยังผลงานย่อมเป็นหนทางที่ทรงพลังที่สุด ในเวลานี้หัวใจบาสเกตบอลโด่งดังแล้วทันทีที่เหอต้าจอวินโพสต์ออกไปก็ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับอย่างล้นหลาม พูดได้ดี คนที่ไม่แยแสเรื่องพวกนี้อย่างต้าจอวิน ไม่เคยคิดจะแย่งชิงอันดับหนึ่งอะไรนี่กับพวกคุณหรอก ทำไมจะต้องมาใส่ร้ายกันด้วย ยังไม่ยอม หยิบผลงานออกมาคุยกันเลย เจ้านายของพวกคุณก็เขียนการ์ตูนบาสเกตบอลไม่ใช่หรือไง เฮ้อเฮ้อเอาการ์ตูนบาสเกตบอลของเขามาดูเลยดีกว่า หยิบผลงานออกมาไม่ได้ได้แต่ตะโกนเปล่าเปล่ารังแต่จะถูกคนดูถูก เขาเป็นอันดับหนึ่งในวงการการ์ตูนไม่ใช่หรือ เป็นถึงอันดับหนึ่งในวงการการ์ตูน ต้องเขียนการ์ตูนทีมบาสเกตบอลที่ดีกว่าเหอต้าจอวินออกมาได้สิ ไม่งั้นอันดับหนึ่งก็คงไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นหรอกใช่ไหม อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ในการ์ตูนบาสเกตบอลแฟนคลับของเหอต้าจอวินไม่เคยเกรงกลัวอิงจือ ตอนนี้พวกเขายิ่งฮึกเหิมมากขึ้นหลังจากได้เห็นคุณภาพของหัวใจบาสเกตบอลที่ออกอากาศ บัดซบ แฟนคลับของอิงจือเดือดดาลขึ้นมาแล้ว คำพูดของเหอต้าจอวินมีเจตนาเปลี่ยนแนวคิดอย่างชัดเจน และในเวลานี้เองโพสต์ของอิงจือก็มีการอัปเดตเช่นกัน เวลาหนึ่งทุ่มตรงในวันนี้สแลมดังจะออกอากาศอย่างเป็นทางการ และฉบับการ์ตูนจะเปิดตัวในบล็อกเช่นเดียวกัน ในชั่วพริบตา การทะเลาะเบาะแว้งระหว่างทั้งสองฝ่ายเงียบลง ดูเหมือนว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงประเด็นใดก็ไร้ความหมาย รอให้สแลมดังออกอากาศเรื่องหน้าขันเหล่านี้คงจะถึงเวลาปิดฉากลงสักที ใครแข็งแกร่งใครอ่อนแอมองปราดเดียวก็รู้ เมื่อมาถึงจุดนี้ทั้งสองฝั่งได้พักรบกันชั่วคราว อย่างไรก็ตามทุกคนต่างรู้ดีว่า ขณะนี้มีกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนับไม่ถ้วนซึ่งซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบสงบ และเมื่อนาฬิกาบอกเวลาหนึ่งทุ่มตรงดังขึ้น ในที่สุดสแลมดังก็ออกฉาย แรกเริ่มเดิมทีไม่มีใครตระหนักได้ว่าพายุบาสเกตบอลลูกใหญ่ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อเข้าสู่หน้านิยายที่ถูกล็อกด้วยเหรียญระบบจะใช้เหรียญปลดล็อกตอนต่อไปโดยอัตโนมัติ